สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถติดตามรับชม BoonNews นะคะ ได้ในเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ถ่ายทอดสดนะคะทาง Facebook BoonNews และ YouTube ข่าว BoonNews ค่ะ นอกจากนี้สามารถดูทบทวนได้ใน zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีและออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ และเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ ไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า โอกาสของผู้มีบุญ การบวชพระไม่ใช่ง่ายนะ ต้องสั่งสมบุญกันข้ามภพข้ามชาติ กว่าจะมาเป็นผู้ชาย กว่าจะมีกุศลศรัทธาอยากบวชก็ไม่ง่าย และต้องมีคุณสมบัติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตเอาไว้ครบถ้วนบริบูรณ์ ถึงจะบวชได้ เป็นการลงทุนข้ามชาติทีเดียว คือชาติที่ผ่านมาต้องสั่งสมบุญให้ได้เกิดเป็นผู้ชาย บุญน้อยก็ด้อยโอกาส บุญมากก็ได้โอกาสค่ะ และช่วงนี้ค่ะ เราไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันนะคะ มาเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกาย ส่งมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ณ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระธีรพัฒน์กุลธีโร หัวหน้ากองประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ส่งมอบถุงยางชีพบรรจุข้าวสารอาหารแห้งจำนวน 1,000 ชุด แด่ผู้แทนศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม 2 จังหวัด ประกอบด้วย ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดชัยภูมิ เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่อไป โดยตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน ถึงวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกายได้ส่งมอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้ว 13 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ศรีสะเกษ สระบุรี ลพบุรี นครนายก กำแพงเพชร อุบลราชธานี นครราชสีมา นครปฐม มหาสารคาม นครสวรรค์ และชัยภูมิ รวม 8,000 ชุด ข้าวสาร 1,000 กิโลกรัม และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3,000 ถ้วย ทุกท่านสามารถร่วมบุญนำข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมทำบุญได้ที่ศาลามหาทานบารมี โรงครัว 71 ปี วัดพระธรรมกายนะคะ ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา และเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่พระนิวัฒยติวัฒโนหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0875185556 ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews มีบทสัมภาษณ์ของผู้แทนคณะสงฆ์จากทั้งสองจังหวัด มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันค่ะ
ก็เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดนครสวรรค์เนาะ ที่ได้รับมอบหมายจากวัดพระธรรมกาย ที่จะนำถุงยางชีพไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดนครสวรรค์นั้นมี5อำเภอคือ อำเภอเมือง2อำเภอท่าตะโก3อำเภอหนองบัว4อำเภอไผ่สาลี5อำเภอพยุหะ ก็ของถุงยางชีพนี้ก็จะไปถึงกับผู้ประสบภัยทั้ง5อำเภอ ก็ถือว่าเป็นความปลื้มปิติในฐานะตัวแทนและก็ศิษยานุศิษย์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในบุญในครั้งนี้ด้วยนะเจริญพร
เนื่องจากภาวะน้ำท่วมของจังหวัดชัยภูมิจะเป็น จังหวัดที่ได้รับผลกระทบใน อันดับแรกเพราะว่าถือว่าเป็นต้นน้ำชีนะเพราะฉะนั้นภาวะของน้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เกิดต่อเนื่องมาประมาณเกือบ1 เดือนแล้วนะแต่ทีนี้เนื่องจากว่าตอนนั้นถือว่าพื้นที่น่าจะช่วยเหลือตัวเองได้แต่เนื่องจากว่าด้วยที่ระยะเวลานานก็เลยทำให้ ส่งผลนะต่อผู้ประสบภัยนะเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ถือว่าได้รับความเมตตา จากทางมูลนิธิธรรมกายที่ได้มอบถุงยางชีพนี้ไปส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตจังหวัดชัยภูมิ
วันนี้ได้เดินทางมารับถุงยังชีพนะครับที่มูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายนะครับเพื่อไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเนื่องจากว่าชัยภูมินี่เป็นแหล่งต้นน้ำนะครับซึ่งมีลำน้ำชีลำน้ำเชิญนะครับซึ่งปีนี้นะครับปริมาณน้ำฝน มากกว่าทุกๆปีนะครับทำให้ แหล่งรับน้ำไม่เพียงพอและทำให้น้ำเอ่อล้นท่วม บ้านเรือนราษฎรนะครับดังนั้นมูลนิธิธรรมกายจึงมอบถุงยังชีพให้เพื่อไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับมูลนิธิธรรมกายวัดพระธรรมกายนะครับที่ มอบถุงยังชีพให้กับราษฎรในจังหวัดชัยภูมิในโอกาสนี้นะครับ
อนุโมทนาบุญนะคะกับการช่วยเหลือนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะแด่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะทั่วประเทศเลย ยังไม่เพียงเท่านี้นะคะยังมีที่จังหวัดมหาสารคามด้วยค่ะวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายนะคะก็ได้มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดมหาสารคามจำนวน 400 ครัวเรือนค่ะ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 ตุลาคมที่ผ่านมาพระครูชัยธรรมโมภาสรองเจ้าคณะอำเภอเชียงยืนเจ้าอาวาสวัดราชสังคมพร้อมด้วยพระศักดิ์สิทธิ์ฐานยุตโตส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดมหาสารคามนำคณะสงฆ์และกัลยาณมิตรจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่เพื่อมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านดอนน้อยตำบลโพนงามบ้านประเดิดบ้านปราปัด บ้านท่าศาลาบ้านหนองบัวเรียนตำบลยางท่าแจ้งอำเภอสุโกสุมพิสัยบ้านโนนตูมตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามจำนวน 400 ครัวเรือนด้วยกันโดยมีพระครูพัฒธรรมานุกูลเจ้าคณะตำบลหนองซอนวัดราชสังคม พระครูวิจิตรธรรมประโชติเจ้าคณะตำบลเกิ้งเจ้าอาวาสวัดบ้านโนนตูมและผู้ใหญ่บ้านโนนตูมเป็นตัวแทนรับมอบนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่จังหวัดมหาสารคามน้ำในแม่น้ำชีมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะระดับน้ำที่สถานี E91 โกสุมพิสัยเพิ่มขึ้น 14 เซนติเมตรสถานี E8A บ้านดินดำอำเภอเมืองมหาสารคามเพิ่มขึ้น 23 เซนติเมตรทำให้น้ำบ่าเข้าท่วมคันพนังดินดำและเอ่อล้นท่วมถนนด้านถนนบ้านเกิ้งไปบ้านลาดอุโมงค์ทางลอดสะพานท่าขอนยางจุดกลับรถหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยมหาสารคามรถก็ไม่สามารถผ่านได้นะคะทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากและจากการที่ทีมงานได้ลงพื้นที่เพื่อนำถุงยางชีพไปมอบให้ในครั้งนี้ถือว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วงนี้เราไปรับชมภาพบรรยากาศงานบุญนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีทอดผ้าป่าประดิษฐานรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารติดตั้งระบบไฟฟ้าและจัดพิธีมุทิตาสการะพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริธโนเราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 คณะเจ้าภาพมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าประดิษฐานรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและติดตั้งระบบไฟฟ้าณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าในเดือนนี้ ได้แก่ดร.สุนันท์ ทิพย์ทิพากร และภายในงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์ สิริธโน ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างเป็นประธานสงฆ์ สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ ดร.สุนันท์ ทิพย์ทิพากร ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ในส่วนของคณะท่านเจ้าภาพคณะอื่นๆ ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ กัลยาณมิตรสมพงษ์ อัจฉริยะอนุชน นำกล่าวคำถวายกระเบื้องปูพื้น ส่วนกัลยาณมิตร กุณนิดา กาญจนวรกิจ นำกล่าวคำถวายไฟฟ้าแสงสว่าง ทางด้านกัลยาณมิตรเบญจวรรณ เมธีดุลสถิต นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรบัวขาวขันโท นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาบาลี ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรทรงศรีทรงมณี นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นภาษาไทย และกัลยาณมิตรอัญชนา วงศุรไกร นำกล่าวคำอธิษฐานจิตสร้างอาคารพระผู้ปราบมาร เมื่อถึงเวลาสร้างมหาทานบารมี คณะประธานผ้าป่า พร้อมด้วยคณะประธานรอง ได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในบุญ เช่นเดียวกับคณะท่านเจ้าภาพคณะอื่นๆ ได้ร่วมกันถวายต้นผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์อย่างพร้อมเพรียงกันเป็นหมู่คณะ จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันประกอบพิธีมุทิตาสการะ พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์ สิริธโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เพื่อเชิดชูเกียรติคุณ และเป็นการแสดงมุทิตาจิตที่ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ มีพรรษาการ10 พรรษา สำหรับพิธีกรรมดังกล่าว มีกัลยาณมิตรพงเทพ เจนพนัส นำกล่าวคำมุทิตาสการะ ส่วนกัลยาณมิตรอมรวรรณ ฉันทไกรวัฒน์ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม ในการนี้พระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริธโน ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านที่มาร่วมแสดงมุทิตาจิต พร้อมกับให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จากนั้นคณะสงฆ์และคณะเจ้าภาพได้ประกอบพิธีสักการะรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร และพิธีกดปุ่มไฟสักการะ ณ อาคารปฏิบัติธรรมพระผู้ปราบมาร ซึ่งวันนี้ทีมข่าว BoonNews ได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของคณะท่านเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ เราไปติดตามรับชมรับฟังบทสัมภาษณ์นี้กันครับ
ปลื้มเพราะอาคารใกล้เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าที่นี่มาตั้งแต่ที่เป็น ท้องทุ่งท้องนานะคะ แล้วก็มีพระเกรียงฤทธิ์ท่านเสียสละมากเลยอะค่ะ ได้มีการปรับพื้นที่ด้วยความยากลำบาก แล้วก็มีสาธุชนที่มาร่วมปัจจัยช่วยกัน แล้วผู้มีบุญก็มากันเยอะ แล้วก็มากันเยอะในทุกๆครั้งที่มีการทอดผ้าป่ากันนะคะ แล้วทุกท่านที่มาก็ อิ่มบุญกันทั้งนั้นค่ะก็ทรัพย์ที่มาลงที่นี่ทุกบาททุกสตางค์บอกตรงๆเลยค่ะคุ้มค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนมาสร้างที่นี่แล้วสร้างอย่างรวดเร็วค่ะแล้วปัจจัยที่ยังไม่พอเราก็มีการมาทอดผ้าป่าฉะนั้นเนี่ยปัจจัยของทอดผ้าป่าก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะเพิ่มทวีคูณในบุญปัจจัยทุกอย่างก็มาลงในทั้งอาคารทั้งปรับสถานที่และจริงๆก็ยังมีหลายอาคารที่เตรียมที่จะสร้างมาให้เห็นด้วยตัวเองจะได้ทราบอะค่ะว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยมาแล้วปลื้มแค่ไหนอะค่ะ
ได้เข้าที่ศูนย์นี้มาเป็น10ปีแล้วนะคะ คือมีความรู้สึกว่า มีความสุขมากอะค่ะ มีความปลื้มปิติเลยที่ ท่านประธานศูนย์คือพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์เนี่ยท่านได้ดูแลศูนย์อย่างดีมากเลย แม้กระทั่งตอนที่เป็นแค่ แผ่นดินที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ท่านก็ได้ลงแรงลงมือ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่ช่วยกันลงแรงลงมือเพื่อสร้างศูนย์นี้ให้สำเร็จ แล้วก็ด้วยความที่ ทุกคนเนี่ยอยู่ในบุญ อยู่ใน ความดูแลของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็เลยทำให้สถานที่เนี้ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเร็วมากเลยอะค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะอยู่ในช่วงของการชวนบวชค่ะในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์นะคะเราก็มีภาพบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชของคณะกัลยาณมิตรจังหวัดชลบุรีและจังหวัดเพชรบุรีซึ่งทั้งสองจังหวัดนี้นะคะก็ได้ลงพื้นที่ทุกวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำแล้วก็ได้เคาะประตูนะคะถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวเพื่อนำข่าวบุญนี้ไปประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบเราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ สำหรับบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนชายแมนๆของคณะกัลยาณมิตรจังหวัดชลบุรีให้มาร่วมบวชในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้รับความสนใจจากชายแมนๆหลายท่านได้เขียนใบสมัครชวน สมัครบวชทันทีนะคะด้วยความตั้งใจที่จะบวชเพื่อศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญค่ะเพื่อที่จะบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่ซึ่งการทำหน้าที่ของคณะกัลยาณมิตรทุกท่านก็ได้ลุยทำหน้าที่อย่างสุดหัวใจเต็มกำลังถึงตัวถึงใจนะคะโดยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างภาคภูมิใจค่ะ ทางด้านของพระอาจารย์และผู้นำบุญชวนบวชจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้ลงพื้นที่เชิญชวนชาวไทยนะคะ มาร่วมกันอุปสมบทในโครงการบูชาธรรมหาปูชนียาจารย์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งแต่ละท่านก็ได้ลงทำหน้าที่กันอย่างแข่งขันค่ะ โดยไปเยี่ยมเยียนกันถึงบ้าน พร้อมทั้งพูดคุยเล่าถึงอานิสงส์ของการออกบวชค่ะ ซึ่งบุญนี้สามารถปิดอบายไปสวรรค์ มีความสุขในปรโลก การบวชในโครงการนี้ยังได้ทดแทนคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ด้วยความสามารถในการชวนบวชของพระอาจารย์และผู้นำบุญนะคะ จึงทำให้ชายแมนๆนะคะ หลายๆท่านได้ตัดสินใจบวชพร้อมทั้งกรอกข้อมูลลงใบสมัครทันทีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในการทำหน้าที่ชวนบวชนะคะของทั้งจังหวัด ชลบุรีนะคะแล้วก็เพชรบุรีค่ะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้ทำหน้าที่กันอย่างถึงบ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นการเรียกว่าเสริมนะคะ แล้วก็ต่อยอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนยาวนานสืบต่อไปด้วยค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามข่าวบุญนะคะ จากศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายฮ่องกง ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน และสัมมนากฐินศักดิ์สิทธิ์เนรมิตอารามไปรับชมกันค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายฮ่องกง ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานมีทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาสั่งสมบุญร่วมกันโดยพิธีกรรมเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น สาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จากนั้นร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญข้าวพระ ซึ่งสาธุชนทุกท่านน้อมส่งภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตสู่แท่นพิธี และได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ด้วยความปลื้มปิติ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยได้รับความเมตตาจากพระครูสมุวิทยาวิสารโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกง เป็นประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร ในภาคบ่ายนะคะ เป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ปฏิบัติธรรมกล่าวคำอธิษฐานจิตร่วมกัน เมื่อทุกท่านใจใสใจสว่างแล้ว ได้ร่วมกิจกรรมสัมมนารวมใจกฐินศักดิ์สิทธิ์เนรมิตอาราม เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระธรรมกายฮ่องกง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศธรรมาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ เล่าปกิณกะธรรมผ่านระบบซูม เรื่องความเป็นมาของวัดพระธรรมกายฮ่องกง และความสำคัญของการบูรณะวัดใหม่ในกฐินปีนี้ ซึ่งสร้างความปลื้มปิติใจให้กับสาธุชนที่ได้รับฟังทั้งในระบบซูม และที่มาร่วมกิจกรรมที่วัดนะคะ บางท่านได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญตั้งแต่รุ่นบุกเบิกสร้างวัด แม้บางท่านได้มาก็ไม่ได้มานะในยุคนั้นก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ และตั้งผังในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ จากนั้นพระอาจารย์ พระมหาบุญญาฤทธิ์อิทธิปัญโยได้ถ่ายทอดเรื่องราวอานุภาพบุญของการสร้างวัดจาก case study จึงทำให้สาธุชนที่มาร่วมงานนะคะ ปลื้มใจแล้วก็มีแรงบันดาลใจ ที่จะร่วมทำบุญกฐินให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ นอกจากนี้ทางวัดพระธรรมกายฮ่องกงยังได้เชิญชวนสาธุชนทั่วโลก มาสั่งสมบุญกฐินศักดิ์สิทธิ์เนรมิตอาราม ร่วมกันอีกด้วย และช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้นำบุญวัดพระธรรมกายฮ่องกง ที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญนะคะ ในงานบูชาข้าวพระ และร่วมสัมมนาพิเศษในครั้งนี้ไปติดตามกันค่ะ
ก็เราเองก็อยากได้วัดที่ดีที่อบอุ่นที่สะอาด แล้วก็ ดูสวยดูงามจะได้เรียกว่าติดตาจิตใจคนขึ้นมาใช่ไหมถ้าวัดมันผุพังๆใครจะขึ้นมาล่ะ แล้วก็อยากให้เขาขึ้นมาดู และอย่างเขาขึ้นมาแล้วก็จะได้ติดใจก็ได้ มาแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูแบบนั้นแล้วก็ถึงบอกว่า ซ่อมแซมมันดีที่สุดแล้ว เพราะเราเห็นกงนู้นรั่วกงนี้รั่วเราก็ไม่สบายใจแล้วใช่ไหมนี่ก็เป็นวัดหนึ่งนะ ที่หลวงพ่อด้วยอ่ะเป็นวัดของหลวงพ่อแล้วก็อยากให้เขามาช่วยทำให้มันดี แล้วจะได้ดึงดูดใจคนใน คนห้องชาวฮ่องกงด้วยมาช่วยกันทำจะได้ขึ้นมานั่งสมาธิทำใจเย็นๆเพราะว่าคนฮ่องกงใจร้อนมากบอกตรงๆ ให้เขามามีความสงบใจสงบจิตมั่งให้ทั้ง ก็ถึงบอกว่ามาเอาบุญใหญ่กันนะช่วยกันทำ จะได้บุญด้วยกันด้วยนะสาธุค่ะ
เชิญชวนไงทุกคนไงที่ได้ อยากให้ขึ้นมาทำบุญเยอะๆไงจะได้มีอะไรอ่ะ ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นไปไงเพราะว่าพวกป้าๆไงสู้กันมาตั้งแต่วัยรุ่นไงตอนนี้จน บอกไม่ถูกแล้ว ทุกคนก็60 70ขึ้นไปหมดแล้วตอนนี้ เอาบุญกฐินถ้าใครยังไม่ได้สร้างก็รีบมาสร้างไงจะสร้างวัตถุถาวรไงเป็นบุญปลื้มบุญใหญ่ เป็นบุญจริงๆใครยังไม่มีโอกาสมาสร้างก็มาสร้างไงจ้ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านนะคะที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงค่ะนะคะโอ้โหเป็นกฐินเรียกว่าเนรมิตอารามนะคะก็เรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะมาร่วมสั่งสมบุญกฐินในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ ต่อกันค่ะที่ทางด้านของประเทศสหรัฐอเมริกากันบ้างที่วัดพระธรรมกายแคนซัสนะคะก็ได้จัดงานบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อครบรอบ138ปีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ โดยพิธีในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรเพิ่มพูนกัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์พร้อมกันนี้คณะประธานนำกล่าวได้น้อมนำผ้าป่าทอดถวายณศูนย์กลางพิธีส่วนผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่าก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิงพิธีกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดาราส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานประธานคือ กัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐจากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลส่วนคณะประธานได้น้อมนำ ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีสักการะพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ ครบรอบ 138 ปีโดยคณะสงฆ์ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพ และพานพุ่มสักการะวางหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารส่วนสาธุชนได้วางพานพุ่มดอกไม้พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีก่อนที่จะได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ยังความปลาบปลื้มปิติใจให้กับสาธุชนทุกท่านนะคะที่รับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดค่ะช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีผังรายการใน Zoom นะคะมาประชาสัมพันธ์ให้ได้ร่วมกิจกรรมกันค่ะ มาเริ่มกันนะคะที่เวลา 17:30 น.กับพิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 89283989294 Passcode 072 ค่ะและต่อเนื่องกันนะคะที่เวลา 18:30 น.มาร่วมกันเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์และสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 89283989294 Passcode 072 ค่ะ และที่เวลา 19 นาฬิกามาเรียนรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาผ่านทางการแสดงธรรมของผู้ช่วยคุณครูไม่ใหญ่นะคะซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระนพดล คุณโชโตรับชมได้ที่ Meeting ID 82529249175 Passcode 072 ค่ะ และทุกท่านสามารถที่จะรับชมรายการย้อนหลังนะคะได้ทุกรายการที่ www.zoom072.com/list ค่ะ และช่วงนี้นะคะ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์งานบุญมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันด้วยนะคะเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอดสวด 4,875 ล้าน56 จบโดยจะมีการฉลองชัยชิตังเมซึ่งตรงกับวันลอยกระทงค่ะวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ เรามาสวดมนต์นะคะแล้วที่สำคัญส่งยอดกันเข้ามาด้วยค่ะ และเรียนเชิญนะคะท่านชายแมนๆค่ะสมัครเพื่ออุปสมบทนะคะในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยทำการอบรมระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน 2565 ถึงวันที่ 7 มีนาคม 2565 ค่ะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะเรียนเชิญนะคะชายแมนๆผู้มีบุญนะคะมาร่วมกันฝึกฝนอบรมตนเองเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยกันค่ะ สำหรับในวันนี้หมดเวลาของ BoonNews ลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตาม BoonNews ได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ที่ Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และสามารถรับชมรอบทบทวนได้ใน zoom072.com เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีและยังสามารถรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ ในช่วงนี้เรามาปิดท้ายข่าวบุญกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า ทะทางมิตานิคันทติผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ค่ะช่วงนี้ขออนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ